ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูปด้วยความเคารพ และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัยใดๆที่มารบกวนร่างกายและจิตใจ และขอให้มีความแช่มชื่นเบิกบาน มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันขณะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ในเรื่องของกาลเวลา ว่าเราควรที่จะอยู่กับปัจจุบัน ไม่ห่วงหน้าพะวงหลัง สิ่งที่ล่วงเลยไปแล้วไม่สามารถที่จะเอาหวนกลับคืนมาได้ และสิ่งที่ยังไม่มาถึง เราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ และอยู่กับปัจจุบันขณะนั้น ก็คือความสุขหรือความทุกข์ที่แท้จริง เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น ก็ขอให้ทำจิตใจยอมรับ และไม่ยึดมั่นกับความทุกข์นั้น แต่พยายามที่จะปล่อยวางออกไป ดังนั้นในภาษาธรรมะหรืออาจารย์ที่ท่านสอนกรรมฐานจะใช้อยู่บ่อยๆ ดับอดีต ปิดอนาคตและกำหนดปัจจุบัน ดังนั้นในวันขึ้นปีใหม่ ปีนี้ 2565 เป็นวันที่เราจะต้องทำจิตใจให้ยอมรับได้ทั้งอดีตที่มันมีความขมขื่นหรือความแช่มชื่น หรือความสุขก็ตาม และสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์อันเกิดจากสภาวะการในทั่วโลกในปัจจุบันนี้ก็คือโรคโควิด-19 หรือโคโรนาไวรัสที่ระบาดไปทั่วโลก แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ หรือเรียกว่าเกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งบางครั้งวัคซีนก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้ง หรือสร้างภูมิคุ้มกันให้ทันกับโควิดที่มีการพัฒนาตัวเอง เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ลดความวิตกความกังวล จากสิ่งที่เกิดขึ้น มองไปในอดีต ที่ เลวร้ายหรือว่าอาจจะโชคร้ายในหลายๆท่าน แต่หลายๆท่านก็โชคดีก็จะมีปนเปกันอยู่อย่างนี้ ทั้งโชคดีและโชคร้าย ดังนั้นวันปีใหม่เวียนบรรจบ ครบอีกวาระหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของกาลเวลา พระพุทธองค์ทรงย้ำเตือนว่า ไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาท กาลเวลากลืนกินสรรพสิ่งทั้งหลาย ในโลก ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตรวมทั้งตัวของมันเอง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเป็นผู้ที่บริหารเวลา หรือทำเวลาทุกขณะให้มีประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและแก่สังคมโดยส่วนรวม ดังนั้นในวาระโอกาส วันขึ้นปีใหม่ ปีพ.ศ. 2565 ในปีนี้ หรือ Happy New Year 2022 ในนามของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และในนามของ WBDO ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข ความสำราญ เบิกบานใจ รุ่งเรืองสดใส อยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธศาสนา โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร